โอเคครับคุณผู้ชมครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Guts and Glory นั่นเองนะครับ Glory ออกเสียงนี้เลยนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวอัปรีนิดนึงนะครับระหว่างพ่อลูกสองพ่อลูกนะครับที่จะต้องมาตายรัวๆกับด่านเดิมๆนะครับ ซึ่งจะเป็นเกมเลือดสาดอีกแล้วนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ Let's go โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเกมนี้นะครับเราจะไม่มีเมาส์เลยนะครับไม่ใช้เมาส์นะครับจะใช้เป็นนี่ครับปุ่มลูกศรเดินหน้าซ้ายขวานะนี่ลูกก็จะห้อยกองแกง <laughs> ลูกมันก็จะห้อยกองแกงอย่างนี้เลยนะครับซึ่งจะใช้ W กับ S อุ้ยเป็นการยกหน้า โอเคต่อไปก็ Q กับ E นะครับเป็นการ peek นั่นเองโอเคนะครับกด V คือกด V คือ respawn นั่นเองนะครับโอเคเกมนี้วิธีการเล่นก็ง่ายมากนะครับแค่ขี่ไปแล้วก็ไปตามธงสีขาวนะครับที่มันมีไว้ให้อยู่นะครับด่านแรกแบบ easy นะครับบอกเลย ลูก <laughs> ไม่นะ เราเสียลูกไปตั้งแต่ต้นเกมไม่เป็นไร ขอแค่พ่อเข้าเส้นชัยก็พอนี่นะครับแล้วก็เข้าไปเส้นชัย easy มาก ตัดตาดา โอเคด่าน2 งาน ไปตามทางนะครับโอ้โหลูกนี่ห้อยต้องแต่ง นั่นละ นะชิวๆนะครับยกล้อก็ยังได้ ยกล้อก็ยังได้นะยกล้อก็ยังได้ ชิวมากนะครับลูกที่แบบ พ่อพามาทำไมอยากอยู่บ้านกับแม่มากกว่ายกล้อโชว์ไปลูก <laughs> ไอ้ลูก นิดมือเหนียวมากนะครับคิดว่าเซฟเก่า ต่อมานะครับเราก็ น่าจะยังไม่ checkpoint นะครับไปเรื่อยพลิกซ้ายขวานะครับดูลูกแนว ยกล้อโชว์ เอ้ยเอ้ยมีปืนยิง เอ้ย เฮ้ยลูก พ่อโดนแล้วลูก จุกต้องจุก อ๋อ น่าจะจุดสุดท้ายแล้ว พอโดนยิงลูกยังไม่หมด เอ้ย เกือบ ชิวๆนะครับนี่ยกล้อหน้ายังได้ ยก เกือบ ยกล้อโชว์ทีหนึ่งทีน่าเป็นไง checkpoint เป็นไงปลอดภัยทั้งพ่อทั้งลูกตัดตะนาว โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในด่านที่3แล้วก็จะมีปุ่ม X นะครับเป็นการ peek ดูข้างหน้านั่นเองนะครับโอเค มีใครยิง เอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องไปทางนี้ชิลมากบอกเฮ้อเอื้อลูก ดอกธนูเต็มตัว โอ้โหยังยิงอยู่ไม่ยั้งไม่ยั้งก็มาดีครับไม่บาดเจ็บก็พอแล้วยกล้อโชว์ปุ่ม A คืออะไรเอ้ยโอ้โหปุ่ม A คือจุก โอ้โหยกล้ออย่างนี้ไม่ได้ <laughs> <laughs> ลูกกูไปอีกแล้ว ไม่ <laughs> ยกล้อยกล้อโอ้โหมีกับดักระเบิดดูก็รู้มีเหลืองๆไงชิลมากไปคนเดียวไม่มีลูกมาถ่วงเนี่ยครับรถเบาขึ้นเยอะโอ้โหกับดักเริ่มเยอะแล้วนะครับแล้วเราโอ้ยยังมีคนยิงอยู่ checkpoint ตัดตะดา โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในด่านที่3แล้วนะครับซึ่ง กด Y กด Y คืออะไร ไอ้จ้าตะกี้คืออะไรกด Y คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะกด Y เดี๋ยวกด Y คืออะไรเดี๋ยวก่อนกด Y คืออ๋อ กด Y ค้างนะครับมันจะ slow นั่นเองนะครับนี่ map มันจะ slow ขึ้นนิดๆนะครับซึ่งแทบจะไม่ต้องใช้นะครับเพราะระดับพี่นี่ไม่ต้อง slow นะครับไม่ต้อง slow เนี่ยเราจะพุ่งมาทางนี้เลยเนี่ย แล้วก็มางี้ ไงเป็นไง ไม่ต้อง slow เลยสั่นละเนี่ยโอ้โหลูกอะไรชิลมากบอกเลยว่าชิลสุดๆ ใบลุงใบเลื่อยอะไรนี่ทำอะไรพี่ไม่ได้เนี่ยโอ้โหเลื่อยอะไรเนี่ยเราแค่ไม่ไปตามทางแค่นั้นก็จบ แน่ยังไง ยุโห checkpoint ตัดตะนา easy โอ้ยครับตัวนี้เรามาอยู่ในด่านที่4หรือด่านที่5แล้วไม่รู้ เราจะต้องด่านนี้ชิลดูเหมือนจะโล่งๆนะครับ โอ้ยลูกร้องนะครับลูกร้อง คืออะไรมั่งนี้อัตรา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  checkpoint นะครับจุดสีเหลืองนี่คือถ้าเป็นรูปธงจะเป็นจุด checkpoint นะครับเราสามารถเกิดมานี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นจุด checkpoint เราก็คือไม่ต้องไปเริ่มเกมนะครับตั้งแต่ต้นเลยช้าเหลือเกิน เดี๋ยว อย่าเพิ่งล้ม อย่าเพิ่งล้มอ่ะ แต่ลูกหาย ลูกหายไปไหนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ลูกอีกแล้ว ลูกเหยียบ ไม่นะ โอ้โหไกลมาก รอบนี้ มีปุ่มให้กดเยอะมาก เอาใหม่ตะกี้จะทำอะไรนะ ลองไปช้าๆดู โหทางแม่งน่ากลัวจะขึ้นไปยังไงวะ จะขึ้นยังไง เดี๋ยวนะตะกี้ เราจะต้อง โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่จุดสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ ทำไมมัน เราต้องวิ่งไปเร็วๆหรือเปล่า เต็มหน้า เฮ้ยผ่านไงเนี่ยกดอะไรนะ A D K แล้วก็ Bumper L กับ R กด R คือ L อ๋อ R กับ L L คืออะไร มันยากจังเนี่ยผ่านยังไงหนอ เดี๋ยว อ๋อดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องสไลด์ไปใช่ไหม สไลด์เนี่ยสไลด์อย่างเงี้ย แบบขึ้นไปแล้วก็สไลด์อย่างงี้นะครับ เป็นไง ระดับสมองพี่มันฉลาด นี่ครับเราขึ้นไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็นอน งา ตัดตะดา โอ้ยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านที่เท่าไหร่แล้วน่าจะด่านที่5ได้แล้ว นะก็มีคนคุยกันนะครับ หน้าทิ่มโอ้ยรู้สึกว่ามีอะไรแบบวิ่งเยอะมาก สังเกตดูได้ มีใบเลื่อยอะไรสักอย่างวิ่ง เราต้องกะจังหวะนะครับเราก็ไปเลยนะครับ งา ชิวๆต่อมาก็ไปทางนี้ต่อนะครับ โอ้โห ง่ายๆนะครับชิวๆมากป้าถอยโอ้ยจับบัง ป้ามันบังอ่ะ โอเค เราต้องค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆ กด Y คือ slow นะ slow slow แล้วก็ ค่อยๆไปนะ โอ้โหเรื่อยอะไร งา checkpoint ได้ชิวๆงาตัดตะดา โอ้ยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านสุดท้ายนะครับของวันนี้กันแล้วเป็นด่านที่โล่งกว้างขวางมากนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ขี่รถไปที่จุด checkpoint เท่านั้น วันนี้เราพาลูกเรามาเที่ยวสบายๆนะครับแบบโดนแม่ด่าแน่ๆกลับไป มันเฮ้ยลูกเกาะแน่นๆ เฮ้ยโอ้ยปักหัวลูก ไม่นะโดนแม่บ่นแน่ๆ โอเครีบไปดีกว่า เอ้ยยิงอะไรกันนักหนาวะ เฮ้ยถอย ดีบลูกโดนรัวๆไม่นะเอ้ยลูกร้องเอือกแล้วเนี่ยครับ งา งางารถมันอืด ตัดตะดา เป็นไง โอ้ยธงล้มธงล้มธงล้ม งางางา ก็โอเคครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Guts and Glory นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Guts and Glory นะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับที่รับชมจนจบนะครับก็ หากใครชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับคนละ1ไลค์นะครับฝากทิ้งไว้ด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับขอบคุณมาก ที่รับชมกันจนจบนะครับขอบคุณจริงๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนจริงๆเลยนะครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ